อย่าลืมกดติดตามแบบนี้นะคะ
แล้วจ้าพี่น้องจ้าจัดจานเสร็จแล้วจ้าได้บักแรดิชกับบักพริกจ้ะ คู่กัน เนี่ยถ่ายพี่น้องมาใกล้ๆมาเลยค่ะมากินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับช่องผู้สาวมักม่วนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ผู้สาวมักม่วนก็ได้ไอ้ลาบผ้าขี้ริ้วค่ะมาฝากพี่น้องมากินพาพี่น้องมากินเด้อค่ะก็ได้บักแรดิชแล้วก็บักพริกหน่วยจ้ะบักพริกหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ เพิ่งกินค่ะข้าวเช้าค่ะพี่น้องจ้าเพิ่งตื่นค่ะ <laughs> มื้อวานไปย่างเก็บผักมาจ้ะไปเก็บผัก อันผักเมดตู้แล้วค่ะผักกาดหินค่ะพี่น้องจ้า มาเลยค่ะมากินกันเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำค่ะ การตกพริกน้อยอ่ะ บักพริกหน่วยอยู่นี่เพิ่นกะ หน่วยใหญ่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบางหน่วยก็เผ็ดจ้ะบางหน่วยก็บ่เผ็ด บ่ถนัดจ้ะขอกินมือได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอกินข้างขวา บักแรดีกรอบๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องกินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่จ้าพี่น้องจ้า ล้างมือสะอาดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง บักพริกน้อยใหญ่ๆจ้ะ จ้ะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจ้ะ แซ่บค่ะเลยล่ะพี่น้อง บักแรกเลยกรอบกรอบจ้ะ ใส่ช้อนบ่ถนัดจ้ะเพราะว่า อันนี้มันแห้ง มันเป็นลาบนั่นแหละต้องใช้มือกินจั่งแซ่บ พี่น้องสบายดีทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะเนาะ ทางนี้ก็สบายดีอยู่ค่ะ หยุดงานโดนแล้วก็อยากเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง อยู่กินแต่ข้าวจนอ้วนหมดแล้วจ้ะพี่น้อง กินแซ่บค่ะ ออกกำลังกายได้ 2-3 มื้อก็หยุดพี่น้องจ๋าว่าสิออกกำลังกายลดหุ่นจักหน่อยเนี่ยออก 2-3 มื้อก็พากันเซาออกกินบัดนี้พี่น้อง ช่วงกักตัวเนาะจ้ะเนาะ กินได้ก็กิน เติมข้าวจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวฮ้อนๆ ฮ้อนหวนฮ้อนๆ เลยจ้ะ กินกันอยู่กับเอื้อยสองคนจ้ะพี่น้อง ต้มจนเปื่อยเลยจ้ะ ต้ม 3 ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง ต้มจนว่าผ้าขี้ริ้วเปื่อย แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ทั้งกินข้าวกับมือทั้งจะแซ่บนะ กินข้าวกับมือมื้อใดได้กินได้หลายตลอดเลยจ้ะ แซ่บจ้ะ บักแรดิสมันก็จะเป็นรสชาติแบบเฟื่อนๆ นะจ๊ะพี่น้อง เฟื่อนๆ แน่จ้ะ ข้างนอกก็มีช่องแดดมื้อนี้แดดแล้วก็หายแล้วก็แดดหายจ้ะพี่น้องจ้า ว่าสิไปย่างอีกล่ะค่ะมื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะสิพาไปเที่ยวพี่น้องพาไปย่างทางใดเด้อค่ะ มื้อนี้ผู้สาวมักม่วนก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ากะสิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้สาวมักม่วนแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย